แจกของดี คนละอันนะคะ อย่ารอบสองนะ <laughs> ได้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  แจกของดีนะคะทำมาค้าขาย
พอแล้วอันเดียว
ว่าเหลือเหลือ ได้ได้ เหลือพอพอพอ พอเพียงอยู่ นะคะ ก็ถวายพระกฐินนะคะญาติโยมเยอะแยะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ พอเพียงอยู่ค่ะ ได้รับกับมือ
ครับปีนี้น้ำดีมากเลยนะโชคดีมากเลยนะ
ค่ะ
โชคดีมากเลยไม่
ไม่ไม่มีน้ำมาตั้งสามปี
กี่ปีแล้วเนี่ยที่ผมอยู่มาเนี่ยกี่ปีเลยสิบกว่าปียัง มันไม่เคยมีน้ำดีเท่าปีนี้เลยผมว่าอินทผลัมโชคดีมากเลย
ค่ะ
เพราะว่า
แล้วโชคดีว่าได้ขูดคลองขูดหมดเลยคลองสาธารณะหนูขูดหมดเลย
ใช่ ใช่ผมไม่เคยเดินเข้าไปหรอกแต่ว่า
หนูไล่หนูไล่ขูดตั้งแต่วัดไปจนถึงเขื่อนเลย
เห็นอยู่
ขูดไป ให้แมคโครลงไปจนถึงหิน
หน้าอิ่มอิ่มนะ ไม่เหมือนตอนที่ตอนนั้นมาแล้วเมื่อก่อนตั้งแต่ผมมาผมดามมากนะหน้าอิ่มดูดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ผม ไม่ค่อยได้ก็ทำแต่ไม่ค่อยได้นี่ผมส่วนมากจะส่งออก
กลับก่อนนะเดี๋ยวไปทำงานต่อ
ก็พี่เรือง ก็ยังเขาตอนแรกก็เห็นญาติโยมเยอะก็กลัวเหมือนกัน แต่คิดว่าพอมาดูแล้วโอเค แม่บอกว่าขออีกสองอันไปให้หลาน
อ๋อ แม่ผม
ๆแค่หนูหนึ่ง คือให้รับกับมือท่านจะดีกว่า
ใช่ครับ ถ้ามีอีกงานก็สงกรานต์
ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้จะจัดหรือเปล่าไม่รู้ เศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะ
ค่ะ
ผมส่งออก ตั้งแต่ ปีนกันเต็มเลยเนี่ยโกดังมีแต่ของ แต่โรงงานนี่ยังพออยู่ได้ไปได้อยู่เลี้ยงไปเรื่อยๆได้
ค่ะ เลยเยอะค่ะเลย
แล้วที่สี่คิ้วเป็นไงบ้าง
ที่สีคิ้วอ่าสู้ที่นี่ไม่ได้
ที่นี่ผมว่าดิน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 
ใช่ค่ะคือที่ที่สีคิ้วขาดขาดคนงานดูแล ส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นส่วนเราเริ่มต้นด้วยเราเริ่มต้นผิด
ทำไม ทำไมไม่ไม่อ๋อคนงาน
ค่ะ เริ่มต้นผิดทำหลุมผิด
ที่นี่ผมมาคนงาน คนงานที่ที่มาอยู่คนใหม่นะไม่ใช่คนเดิมนะ
คุณใหม่
ใช่ผมผมมองดูไม่ไม่ไม่ใช่คนเดิม เห็นเห็น
เปลี่ยนหลายรุ่นกัน
เห็น เห็น เงาะเอ่อ ที่แฟนว่าจะมาซื้อ มีซื้อปลูก
ค่ะ
หรือว่าไม่ไม่มีใช่ไหมพันธุ์ไม่มี
ไม่มี จองคิวยาว
คิวยาว
จองข้ามปีเลย
เพราะอะไรฮะส่งนำเข้ายากตอนนี้
อ่ามันติดโควิดด้วยแล้วก็ความต้องการในระดับโลกอะเยอะคือคือมันขาดตลาดโลกเลย
ติดโควิดนะ เพราะว่า อินทผลัมแรงแรงมากนะ
ค่ะ
ผมไปเที่ยวที
บ้าน่เราแรงสุด
ผมไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์อ่ะโอ้โห เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
เยอะมากเลยเยอะมากเลย
เจ้าเรียนทำอย่างไร
ผมผมผมม่วนผมม่วนผมม่วนให้
สวดแล้วได้สวดเราพระองค์นึงสวดแล้ว เพิ่นเพิ่นเพิ่นสวดแล้วเพิ่นให้ คือพอเห็นสวดเราเขาก็อยากได้
ไม่ได้ได้เอาไป
เข้าแถวเข้าแถว ค่ะจะเฝ้ากลับ จะเฝ้ากลับคุยกันก่อน บนโอ้ยนั่งรถไปดอกก็ได้ขี้เกียจ พี่ป้อม พี่ป้อม
ครับโอ้เกี่ยวกับตะบมา
พี่ป้อมมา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 พี่ป้อม
เอามาไปกลับเลยติ
จ้าย่านฝนตกคือยังมาเกียนแท้ฮะ
เห็นในเฟซเห็นในเฟซ หน้าคือกัน
ดังครับ
พี่ป้อม
งั้นว่าครับ
ย่านฝนตกคือยังมาเกียนแท้
ว่าท่านเห็นกันจักเที่ยวว่าหูจักกันจำได้
ฮะ
ว่าเจ้าย่านฝนตกคือเจ้าย่านคือคือเจ้ามามาเกียน
อ๋อมือมาเปลี่ยนสิ
มาเกียนโอ้ยต้องเฝ้ากลับฝนตกก็แต่มารถแม่เลือ
บ่ได้มาแต่เจ้าของมาหลายคน
มาหลายคน
อ๋อพนังทั้งหลังสิ
มาหลายคนเกรงใจเพิ่น
จ้า
โอ้พ่อพ่อมาเกียนก็สั่น
คันคันมาผู้เดียวมันก็อยู่ต่อได้อยู่
คันมาแต่เจ้าของอยู่ได้เหรอ
อันนี้มาหลายคน
ตั้งแต่เริ่มมาอยู่ที่แรกเลย
เอาพี่เอาน้องมานำเด้มาเฮ็ดบุญ
วันที่ยี่สิบสามเด้อ
อ้าว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้า
ค่ะ
ค่ะทั้งสองมือก็ได้หรือ
ค่ะ
ใช่เขาบอกว่าผมเห็นเห็นแม่บอกว่าผม
มามือใดมือหนึ่งก็ได้
มาเนี่ย
รู้จักก่อน
พูดแล้วอีกทางไหนอ๋อมารวมกันอยู่นี่ก่อนก็ได้เราไปน้ำกัน
พอเจอมารู้จักตั้งแต่
ค่ะ
นะ อย่าคาซื่อๆนะ
บ่ค่ะดอกค่ะมาบ่ได้ก็จะ
ครับ
มาเมื่อวานมาเฟซก็เลยไม่ได้
โอน
ผู้อยู่ว่าโอนนะอยากให้คนมาม่วน เฮ็ดบุญมันต้องม่วน
ค่ะไปเถอะ
ปีนึงก็เทื่อเดียวดอกเฮ็ดเต็มที่ไปโลด
จ้ะจ้ะ
ปีละเทื่อ กลายเป็นบ้าบุญ ปีละ
บ้าโลดบ้าบุญเขาก็ได้บุญ
แม่นเนาะ ปีละเทื่อดอก
เอาได้เต้นเพิ่นก็ว่า
ปีหน้าก็ลุยแล้ว
ได้เต้น ได้เต้นในฟอนเพิ่นก็ว่าเป็นนางฟ้าตัว
บ้าบุญนะอย่าไปบ้าอย่างอื่นนะ พี่บ้านต้องหาบุญ บ้าบุญนะอย่าไปบ้าอย่างอื่นนะ
จังไหนเบิ่งให้เบิ่งไม้ดูเฮ็ดไม้ดู
บ้าบุญนะอย่าไปบ้าอย่างอื่นนะ
นี่เขาอัดนะเนี่ย
YouTube ด้วยเนี่ย
บ่ให้เป็นไง
บ่บ่เป็นหยังบ่ย้าน คนจริงบ่ย้านหยังจักอย่าง เออเป็นไดวัดงามต้องเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ
งามงามจ้าจ้า
ค่ะค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
จ้า จ้า เบิ่งได้กล้วย
เดี๋ยวก็เล่นกันอีกเด้อนี่ค่ะ
จ้า
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงพนักงานตอนบ่ายเนี่ย
จ้าจ้า
อย่าเฝ้าไปอยู่เต้นน้ำกันก่อนเปียง ฮะ กันอะไรเขากลับไปก่อน เขาก็มักมวนเขาก็อยู่เต้นก่อน บรรยากาศนะคะ ของดีเหลือเยอะมากแม่ เดี๋ยวสิเอาไว้ คุณนายกลับแล้วบ่ค่ะ
กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ย่างดี ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะแม่ นี่ทางนี้
คุณแม่ขา ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ
เจ้าสนที่อีก คุณยายมีหลายเด้อ
จ้ะ สาธุค่ะ
ที่ใกล้ ๆ วัดสุขา มีน้ำ มีไฟ มีหยัง
ยายยายใช่ไหมจบแล้วเนาะ
<chuckles>
ได้ข่าวว่าเจ้าเป็นคนที่โชคดีมาก
ขอบคุณนะคะเดินทาง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเออ มาหา กลับแล้วเด้อ
อ้าว
มื้อหน้า
อันนี้ก็ค้ำวัดคือกัน
อ๋อค่ะ
ครับ
ดีแล้วค่ะ
นี่เพิ่นเป็นประธาน
ค่ะ
อยู่ข้างวัดเฮาเนี่ย
ใช่
อยู่สวนอินทผลัมเนี่ยค่ะ
ผลไม้ สวนอินทผลัม
คุณ คุยกับคุณยายแล้ว
อ่าๆจ้ะไป
คุณยายบอกว่าจะมาติดต่ออีกทีหนึ่ง บอกลูกสาวว่างั้น
ครับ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 
ค่ะ
สวยงามมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าเราได้ ได้ก็แบ่งกันคนละ ห้าสิบ ไร่ อยู่ด้วยกันก็ได้
ใช่ค่ะ
เออ <chuckles>
คุยกันแล้วเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ปลูกให้งาม ให้สูงเนินเป็นที่
เป็นของดีสูงเนินเลยค่ะ
นิยม แม่น แม่นค่ะแม่นค่ะ
เนี่ยดังระดับโลกแล้วสวนเนี่ยค่ะ
อ่าครับ
คุณยายก็อยู่ในเมือง
อ๋อ ค่ะ
อ่าเนาะครับเนาะเออมามา
แม่ผมครับคุณยาย
อายุเท่าไรล่ะแม่ แปดสิบจ้ะ
ลูกไว้บ่
นั่งคุยกัน นั่งคุยกัน
แม่สวัสดีจ้า
อา
โอ้ยมาไหวอยู่เนาะ
แม่ ๆ เจอกันแล้ว อา